สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง carry กันฮะเกมนี้เป็น Kai'Sa carry ฮะ แล้วก่อนจะเข้าเลนนะเหมือนจะมีการ invade การสำหรับทีมฝั่งสีฟ้า Kai'Sa เดินผ่านอลิสตามาแบบไม่ได้ดูตัวเลยฮะ โดนอลิสตา knock up ไปอู้แล้ว position แบบนี้ ต้องบวกฮะ เอ๊ไปเอาตัวเดียวกันถือว่าสวยฮะ อ้าวแปดดี เร็วมา knock up สายอลิสตาไปได้ฮะ โอ้โห มาดีอะ คือทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยไม่มี CC อะก็เลยแบบจับไม่ได้เลยอาริอัพ skill Q มาด้วย ไม่มี CC สักตัวเลยมีแค่อลิสตา knock up แต่ว่าเสีย knock up ใส่ Kai'Sa ไปแล้วก็เลยแพ้เลยเออเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วทีมฝั่งสีฟ้าน่าจะชนะนะ ถ้าแบบ order skill ดีๆอะ แต่ว่าเสียไปฮะ ส่วนทีมฝั่งสีแดงนี่พี่แจ็คอัพ E มามี CC ก็เลยง่ายเลย เป็น Kai'Sa mid lane นะเกมนี้ โอเค งั้นเรามาดู mid lane กัน ตอนแรกคิดว่าเป็นKai'Sa bot lane นะ ลืมดูอะ เกมนี้เจอกับอาริก็ไม่แน่ใจเรื่อง matchup นะ เพราะว่านานๆทีเราจะได้เห็น Kai'Sa mid lane นะ แต่ว่า meta อยู่ช่วงนี้ Kai'Sa เซริเออ เลเวล2อาริอัพ E มาแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรฮะ พยายาม spam skill ใส่ Kai'Sa รัวๆฮะ แล้วก็ยังมี โอเค ต้องระวังนะ Kai'Sa โดน charm นี่นิ่งเลยนะ เพราะว่าไม่มีแฟดอะ ส่วน top lane นะเป็นพี่แจ็คเจอกับฟินาแมร์นิ่งฮะ <laughs> จัดหนักอยู่พอสมควรนะ ตั้งแต่ invade ละ bot lane นะเป็นฟอร์จูนเร็วเจอกับอลิสตาวารัต ก็น่าจะชนกันได้นะสำหรับฟอร์จูนกับวารัต Kai'Sa teleport กลับเข้าเลนมาฮะ แล้วก็เหมือนจะ slow push นะ ไม่รีบดันใส่อาลีฮะอาลีก็เลยไม่ได้ตัดใจที่จะ teleport เข้าเลนมาฮะ bot lane เหมือนจะมีจาวานมา gank ฮะแล้วจาวานยังมีแฟดอยู่อลิสตาเข้าไป knock up ใส่ฟอร์จูนไปฟอร์จูนโดน chain CC ไม่หยุดแต่ว่ากด cleanse ดีจัดๆอะ ไม่โดน stun ของอลิสตาแต่ว่ายังนิ่งอยู่อะดีไม่ตัดใจที่แฟด เร็วก็ไม่น่าจะรอดนะ จาวาน skill E อีก 2 วินาทีอะ โอเค gank ดีอลิสตาเปิดดีเมื่อกี้นี้ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็น meta ของ carry เนาะเออจะเห็นว่า carry เนี่ยไปเกือบทุกเลนเลยฮะ น่าจะเก่งอยู่พอสมควร Kai'Sa โดนอาริ spam skill Q ไม่หยุดนะฮะเลือด low ละ อาจจะต้องระวังนะสำหรับ Kai'Sa นะ เพราะว่าอาริตอนนี้เนี่ยเลเวลนำไปแล้วเออถ้าโดนเซอร์ไพรส์เลเวล6นี่อาจจะไม่รอด แต่ว่ายังได้อู้อาริ charm คม ไม่ได้ตัดสินใจที่จะกด skill W เข้าไป auto อะมันงั้นน่าจะได้นะ เร็วมาปิดคาซิกมาปิดอาลีไม่มีแฟลตนะเรียบร้อยเลย ว้าว น่าเสียดายนะสำหรับอาลีนะจังหวะ charm โดนเนี่ยไม่ได้กด skill W เข้าไปแล้วก็ auto ก็เลยไม่ได้ kill เลยแล้วก็โดนเข้าหลัง2คนนะไม่รอดเลยว้าว ไป6กันไปทั้งคู่อะแล้วเหมือน top lane จะมีการบวกกันระหว่างพี่แจ็คกับพี่ทีนาแมพี่แจ็คใช้ช่วงที่ตัวเองเลเวล6เข้าไปหัวใส่ทีนาแมฮะแล้ว solo kill มาได้อะเสีย wave แบบมหัศจรรย์อีกแล้วอะ <laughs> จัดหนักอะทีนาแม เร็วอะดัก knock up ใส่อลิสตาไป Kai'Sa burst สุชีวิต Killer Instinct หลบ charm ของอาลีมาได้แต่ว่าจาวานก็ยังอยู่ตันใจแฟดไปอาลิสตามาได้อะ โอ้เร็ว ดู OP ยังวะ 2-2 อะตรงนี้อาลีกด ulti charm โดน Kai'Sa ไป Kai'Sa ไม่น่ารอดอะ สวยงามอาลี เร็วมีแฟดอยู่ charm อีก1วิฮะอาลีอู้ ไม่รอดอะ เร็วฮะตอนนี้เดินไม่หยุดเลยอะอลิสตานี่ต้องเดินตามบ้างนะฮะถ้าเดินช้าเนี่ยเพื่อนจะเล่นลำบากแล้ว knock up โดนไป2ตัวแบบสวยงามจัดๆแต่ว่าจาวานเลเวล6แล้วนะ ต้องระวังอะ Kai'Sa ได้โอกาสตีเพจคืนนะ โอ้ มาเสีย ulti เป็นที่เรียบร้อย3กับ2กันตรงนี้จาวานครอบโดนไป3ตัวแล้ว EQ ออกฮะอาลีมาเสริมเพิ่มฮะ ฆ่าแจ็คไปได้ Kai'Sa ก็มา Kai'Sa ได้ shutdown ไป แลกกันไปฮะ อลิสตานี่ยังไงอะ ทำไมมันช้ากว่าเพื่อนตลอดเลย Kai'Sa มีเลสไล่ตีใส่อาลีฮะโอ้แฟดเมนด้วยอลิสตาแฟดไป solo kill คาซิกฮะ <laughs> โอ้จุด ignite ใส่เร็วไปที่น้าแม่อยู่ห่างๆยังห่วงๆอะ โอ้ red buff แปลกๆอะแปลกๆ เป็น เร็วอู้จะวานมาฆ่าเร็วไปได้อะเป็นเร็วที่ได้เดินก่อนอลิสตาหลายรอบมากๆอะทำให้ fight มันแบบ ได้เปรียบอะแต่ว่าฝั่งสีฟ้าเหมือนจะชนะหลายรอบนะแต่ว่าด้วยคนที่มันน้อยกว่ามันเลยสู้ไม่ได้ เดินตามช้าไปหน่อยอะสำหรับอลิสตานะเร็วมีรองเท้าด้วยเหรอมั้ง คือถ้ากรณีแบบนี้ถ้าเราไม่เดินเราก็ต้องได้เลนล่างมีแค่2อย่างอะไม่เดินก็ได้ ไม่งั้นมันเสียอย่างเดียวไง Kai'Sa ตอนนี้ได้ Statikk Shiv มาเป็นที่เรียบร้อยฮะดัน wave แบบเร็วจี๋ฮะคาซิกเล็งๆว่าจะเปิดมังกรนะ Kai'Sa มี Killer Instinct อยู่ fight นี้ น่าสนใจที่จะลองฮะ ตะวันก็อยู่มา ตอนน้ำด้วยทัวเยี่ยมเลย อาลีหามุมอะ มาต้องมาแห่งลมอะ โอ้โหเร็วตัดใจแฟดไป knock up โดนไป3ตัวแบบโคตรดีฟอร์จูนก็มานิ่งสนิทนะ fight นี้ โป๊ะอุ้ยนิดเดียว ดีว่ะเร็วต้องอัพโดน3คนเมื่อกี้นี้11 นาทีเซตของ Kai'Sa 116 ตัวฮะแล้วรุนแรงมากๆนะทำทรงเหมือนจะไปได้เขาด้วยนะ โอ้สู้ไม่ได้เลยอาลีถ้า skill ไม่โดนเนี่ย โดนตีฟรีไม่หยุดอะ เล่นดูแล้วตอนนี้ ยึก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 ใส่จาวานะ เร็วเดินมาที่ mid lane นะทรงเหมือนกับว่าจะได้อาลีละ Hex Flash มาอาลีต้องฉีกขึ้นบนนะเพราะนั้นเพจป้อมนี้น่าจะนิ่งสนิทอะ โอ้ชามคมเร็ว stun โดนไปพร้อมกับกด ulti โอ้ สวยงามอะ คือเลนล่างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะอลิสตาแค่แบบไม่เดินตามไม่ได้แบบว่ามีจังหวะที่เดินไม่ได้อะมันเดินได้แต่เขาแค่ไม่เดิน ติดเลนนะ อาจจะ main sup เลี้ยงหรือเปล่า อีดาแมเดินมาหวานหวานเลยตรงนี้เอา โดน knock up ไป โอ้ Kai'Sa เล่นดุ เสีย ulti อีกแล้วอะอีดาแมอลิตาเดินมา Kai'Sa โดนแน่นอนนะอู้แฟดดี13 นาที item 2ชิ้นนี่ถือว่าของแท้นะ knock up ใส่ไปทำอะไรได้ต่อไหม มั่วจัดอลิสตา คือเขา face check เข้ามาแล้วอะควรแบบทุบแล้วก็ผลักหาเพื่อนนะมันจะง่ายกว่าปะเมื่อกี้แบบ อาลีต้องเสีย ulti ลงมาเลยฮะถ้าทุบมาหาเพื่อนเนี่ยน่าจะได้เล่นอยู่ เพราะเขา face check เข้ามาแล้ว ปอจูนะหลุด position แบบเห็นได้ชัดอาลีชามโดนปลายกดเค้นพยายามจะวิ่งหนีแต่ไม่น่ารอดนะ โอ้จาวานเอาดีๆอะ มาจับกันถึง4คนนะ Kai'Sa ถ่ายป้อมล่างสบายๆเลย rotate ดีไหม ไปเยี่ยมเลยนะ rotate สีแดงอะ สีฟ้ามาดักจับอะแต่ว่าเสียเยอะน่าจะต้องได้ป้อมกลางคืนนะถึงจะกำไรหน่อย ตายอะ ฟอร์จูนพลาดหลุดตายจริงๆไม่ควรตาย พอตายแล้วมันเสียเลย ปล่อยลิฟต์แล้วให้ Kai'Sa ถ่ายป้อมล่างแล้วรอเล่นมังกรผมว่าไม่แย่นะอันนี้ Kai'Sa มี ulti พร้อมอะไฟหน้าน่าจะได้อยู่16 นาทีตอนนี้เรื่องของสกอร์เนี่ยพอๆกันนะแต่ว่าถ้าดูรูปเกมเนี่ยฝั่งสีแดงเหมือนจะเกมนำกว่าเยอะเลยนะ ทั้งเรื่องของแชมเปี้ยนเรื่องของ skill play แล้วก็ object ต่างๆ น่าจะยากเกมนี้สำหรับทีมฝั่งสีฟ้า ตัวละครไม่ได้แย่นะแต่ว่า ระเบิดเกินไปต้นเกมถ้า Kai'Sa แบบ8 คิวอะ อาลีทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ตัวมันต้องเดินต้องแบบเพ่นพ่านอะ พอเป็นเกมตามนี่เรียบร้อยเลย ตามโดนไปสวยงาม Kai'Sa teleport ลงมาโดน chain CC ไม่หยุดใครจาวาน อู้ เกือบสวยอะ บาลานซ์มีแฟดอยู่วาลิ ไกลไปปะแฟดถึง <laughs> คนมั่ว ไอวารัส โอเค แลกอีกอะ ว้าว กว่าจะฆ่า Kai'Sa ได้อะเสียเยอะมากๆแล้ว top lane ยังไงอีกดีล่ะ อาลิ นิ่งสนิท mid lane ทีนาแมมาเนียนตีป้อมฟรีอะ มีการ teleport มาทางด้านหลังอ้าวยังไงทีนาแมเป็น ignite ซะด้วย ตำราไหนวะเนี่ยชาวจีนปะเนี่ย หันสวนนะเพราะว่าเห็นแจ็คอยู่ข้างหลัง โอ้ <laughs> เป็ดขี้ เกมนี้พลาดนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะช่วงต้นเกมเนี่ยเร็วเดินเยอะไปหน่อยไงแล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย bot lane ก็เลยยากเลย จาวานอ่ะเล่นดีนะจาวานอาลีก็พอเล่นได้ เป็นสาวอีเลยซิงก็ไปนิ่งฮะ <laughs> sup diff เกมนี้ sup diff top diff Kai'Sa นี้แบกยับเลยนะทั้งเรื่องของสกอร์แล้วก็เรื่องของ CS นะ rotate ดีแล้วก็มีส่วนร่วมต่อทีมแบบเยอะมากๆอันนี้ถือว่าแจ๋วเลยสำหรับ mid lane มันดูแบบ CS มันดูสกอร์รวมแล้วก็ดูแบบ kill กับ assist ของเราว่ามีส่วนร่วมเยอะหรือเปล่า ถ้ามีส่วนร่วมแบบเยอะๆก็ถือว่าดีแล้ว CS เยอะด้วยนี่คือแบบแบกจัด ปล่อยทีมฝั่งสีฟ้าดันเลนกลางแล้ว Kai'Sa มาถ่ายที่เลนล่างครับฟอร์จูนก็กด ulti เคลียร์ wave ไปได้ อาจจะต้องกลับมากันนะสำหรับคนอื่นอ่ะ Kai'Sa ดันต่อได้ คนอื่นนะน่าจะต้องกลับมากันนะ อาลีตัดสินใจที่จะเปิดฟอร์จูนไปเลยฮะแล้วชามโดนไปฟอร์จูนกดเค้นโอ้โหโดนป้อมตีไม่หยุดนะ เอ็นทีละ อันนี้ต้องลองยังไงก็ต้องลอง ถูกปะฝั่งสีแดงไม่อยู่ยังไงก็ต้องเข้า แต่ของมันตามไป เป็นเลยไหมเนี่ย ตะวันกลับมาคนเดียวแต่ไม่น่าจะทำอะไรได้อะ Kai'Sa น่าจะยิงตัวหลุดนะ โอ้โห เดี๋ยวแม่มีแฟดมีอีกไนท์ต้องเอาหน่อยนะ โอ้ไม่มี mana ฝั่งสีแดงฮะไปเอาบารอนต่อยัดแค่ rotate โคตรดี น่าจะได้นะสำหรับบารอนตัวนี้แล้วก็กลับบ้านพอด้วยกันผมว่าปิดเกมได้แล้วมังกรไม่ต้องไปสนใจแล้วทีมฝั่งสีฟ้าเหมือนจะไม่อยากปล่อยอะ เร็วไปขัดไว้ ulti โดนไป2ตัว3ตัวสวยงามจัดแจ็คโดนอาริชามไปเลยเสียจังหวะเลยอะ ไอสตาร์เข้ามา knock up ตัดสินใจที่จะบวกต่อ21 นาทีนะตอนนี้Kai'Sa item 4 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อย item ชิ้นที่ 4 ก็ตัดสินใจเลือกเป็นซอนย่าถือว่าเยี่ยมเลยเพราะว่าตัวเองไม่มี spell ในการกันพวก CC เพราะนั้นซอนย่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆฮะ เล่นแผน 3-2 นะให้เพื่อนไปอยู่ข้างบน 3 คนและให้ support มายืนใกล้ๆกับ mid lane นะ ก็ได้อยู่อันนี้ 4-1 3-2 ก็ได้หมด โอ้ Kai'Sa อันนี้ชาไม่โดนโอ้ต้องกดแฟลชเลยฮะ แฟลชดีนะหลบแบบ CC ไปเลย CQW ไปโดนอาลีฆ่าอาลีมาได้ฮะว้าว แบกยับ GG เป็นที่เรียบร้อยเกมนี้ผมว่า sup ต่างไปหน่อย <laughs> sup ต่างไปหน่อยมันเลยทำให้เกมมันตามเลย ไออาริซาไม่ได้เดินตามเร็วแล้วเร็วแบบเดินเข้ากลางรัวๆอาริเสียเลย เซ็งนะ mid lane เจอแบบนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์ไลค์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ